สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำผัดพริกแกงปลาหมึกค่ะ ผัดพริกแกงปลาหมึกสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ ไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่ค่ะ พริกแกงหางปลาหมึกเนาะ หางปลาหมึกที่เจ๊วุ้นซื้อมา เจ๊วุ้นก็จะทำเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะ อันนี้เจ๊วุ้นจะเอาไปลวกค่ะ ลวกก่อนเนาะ น้ำแดงๆเขาจะได้ไม่มีเนาะ มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะน้ำ อันนี้เดี๋ยวเจ๊วุ้นจะไปลวก ตั้งน้ำไว้แล้ว อันนี้ค่ะ ถั่ว อันนี้ของเราลวกแล้วนะ ลวกแล้วจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเราจะมาผัดเอาลวกก่อนเนาะ ถึงจะดี พริกแกงค่ะ ประมาณ 4 ขีดนะของเจ๊วุ้น อันเมื่อกี้เนี่ยใช้ไปแกงหน่อยนึงแล้ว อันนี้ 4 ขีดค่ะ อันนี้ใบมะกรูดค่ะ พริกแดงซอยเนาะ น้ำตาล น้ำปลา น้ำมัน แล้วก็นี่ค่ะ เกลือ อันนี้ค่ะ รสดีค่ะ อันนี้ผงนัว ใครไม่ทานไม่ใส่นะ ค่ะ ไปตามไปดูวิธีทำกันเลย ตั้งน้ำไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะลวกเนาะ อันนี้ลวกให้เป็นแบบนี้เลยนะ นี่ของเจ๊วุ้นลวกให้มันค่อนข้างแบบว่าตึงๆอ่ะ แล้วเราก็จะเทลงใส่ตะแกรงเลยเนาะ ตั้งกระทะเลยเนาะ ก็ตั้งกระทะเลยจ้ะ มันใส่เลยนะ ผัดพริกแกง หางปลาหมึกเจ๊วุ้นซื้อมา 10 กิโลค่ะ อันนี้ใช้แบ่งมาใช้ประมาณ 3 โลครึ่ง ถ้าเราซื้อแบบนี้ต้นทุนจะถูกเนาะ เอาพริกแกงใส่ไปเลยค่ะ อันนี้พริกแกง 4 ขีดนะเจ๊วุ้นใช้ ผัดพริกแกงของเราให้หอมก่อนเนาะ น้ำใส่ค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะ ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำลงไปเลย สวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ปลาหมึกที่เราลวกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป พอเราใส่ปลาหมึกลงไปแล้วปลาหมึกเราสุกอยู่แล้วเนาะเราก็จะปรุงเลยนะ ใส่ชูรสค่ะผงนัว ช้อนครึ่ง ใครไม่กินไม่ใส่นะใครกินใส่ได้เนาะอันนี้เจ๊วุ้นทำขายค่ะอันนี้เกลือครึ่งช้อน รสดีค่ะ รสดีใช้ช้อนครึ่งเหมือนกันจ้ะ ใส่ลงไป น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเจ๊วุ้นจะใส่5ช้อนโต๊ะนะ2 3 4 5ค่ะ พริกแกงเราต้องรสจัดนิดนึงนะอันนี้น้ำปลาค่ะจะใส่4ช้อนโต๊ะ3 4ค่ะ ปรุงไปแบบนี้เลย ปรุงแล้วเราก็จะเอาใบมะกรูดค่ะใส่ไปนิดหน่อยใส่ไปก่อน เสร็จแล้วคนเลย ปลาหมึกของเราสุกอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะหดไม่สวยเนาะ จะให้เครื่องแกงเข้ากันนิดหนึ่ง พอแล้วนะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะเอาถั่วที่เราลวกไว้ค่ะใส่ลงไปเลย อันนี้เราลวกไว้ทุกอย่างนี่มันจะสะดวกมากเลย ผัดพวกนี้นะแล้วก็จะทำให้วัตถุดิบของเราไม่หดเยอะค่ะ น่ากินด้วยเนาะมันจะขาวๆดี ปลาหมึก ถ้าปลาหมึกอันนี้ถ้าเราไม่ลวกก่อนมันจะแดงนะ น้ำมันอ่ะยิ่งผัดกะเพรานี่แดงเลยอ่ะ <laughs> นี่ คลุกไปแบบนี้เลย อันนี้เจ๊วุ้นเคยซื้อมาบ่อยแล้วค่ะอันเนี้ยเพราะว่าเอามาขายลูกค้าก็ชอบค่ะเอามายำเอามาผัดกะเพราหรือว่าเอามาผัดพริกแกงอย่างเงี้ย มาลาบปลาหมึกก็ได้ค่ะอร่อยลูกค้าชอบ เรียบร้อยแล้วของเจ๊วุ้นผัดพริกแกงปลาหมึก อันนี้นะจ๊ะพริกแกงปลาดุกของเราก็เสร็จแล้วนะเจ๊วุ้นผัดมาได้แบบนี้เลยเนาะ นี่จ้ะ มาตักให้ดูนะ30 บาทอันนี้เจ๊วุ้นได้ต้นทุนมากิโลละ50 บาทเองเนาะนี่ อันนี้ใช้ประมาณ3 กิโลกว่าๆค่ะ3 กิโลครึ่งประมาณนั้นนะเจ๊วุ้นแบ่งไว้ ตัก30 บาทนะ ก็คำนวณวัตถุดิบค่ะ ต้นทุนไม่เท่ากันเจ๊วุ้นก็เข้าใจอยู่เนาะนี้ถ้าต้นทุนถูกเราก็ขายถูกอ่ะ นี่จ้ะเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะเจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว